สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่หลงทางเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ อยู่กับผมท็อปพาหลง ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะไปนอนที่ผาเก็บตะวันกัน ก็แวะซื้อหมูกระทะกันสักหน่อย เดี๋ยววันนี้เราต้มชาบูกินกันนะครับ ตอนนี้สี่โมงเกือบห้าโมงแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปกางเต็นท์กันก่อนดีกว่า ไปกันเลย กางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์ที่นี่มันเต็มนะครับพี่ต้องไปอีกหน่วยหนึ่ง
เต็มแล้วเหรอครับ มีตรงไหนอีกครับ
กดเข้าไปหน่วยที่สิบสามสวนห้องมาเดี๋ยวไปจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนู้นก่อน
จอด
กดเข้าไปทรสิบสามสวนห้อง เดี๋ยวจี
สิบ
พี เอส จะพาไป
สิบสามก็คือขับรถไปตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตรงหัวห้อง
เขาเขาปิดกี่กี่โมง
หกโมงเย็นค่ะ
หกโมงเย็น
ใช่
จะไปดูพระอาทิตย์ก่อนทันไหมเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวแค่ดูพระอาทิตย์ก็ได้ครับ ไม่ได้ค้างหรอก โอเค ลานกลางเต็นท์เต็มแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวพามาดูพระอาทิตย์ตกกันแล้วกันนะครับ ผาเก็บตะวัน ผมไม่ได้จองมานะ เพราะว่าขี้เกียจจองนะครับ ชอบเสี่ยงดวงมาเอา
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게 I say I'm really fine. 잊었다 생각했는데
ผาเก็บตะวันตอนนี้แสงหมดแล้วนะครับ แสงสวยๆมันมีประมาณแค่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ ต้องแบบ ต้องอดใจรอสักหน่อยนะครับ ใครที่มาผาเก็บตะวันเนาะ ผมมาเนี่ยห้าโมงครึ่งถึงห้าโมงสี่สิบเท่านั้นเอง แสงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปกางเต็นท์ข้างล่างกันดีกว่านะครับ ผมจองไว้เรียบร้อยแล้ว หกโมงยี่สิบเองนะทุกคน มืดตึ๊ดแล้วอ่ะดูดิ นี่กำลังไปลานกลางเต็นท์นะครับ อีกประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้น โอ้ หลุม กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ นี่เต็นท์เรา อ่า มีหลังคาด้วยนะครับ กันฝนพอดีเลย กันฝนกันน้ำค้างนะครับ นี่จะเป็น ที่กินข้าวของเราวันนี้ นี่นะครับ กินคนเดียวเลย วันนี้ ชาบู ผมเป็นท็อปพาหลงอัปเกรดนะครับ ปกติจะต้องกินมาม่านะ วันนี้อัปเกรดตัวเองแล้วนะครับ กินชาบูหมูกระทะนะครับผม เดี๋ยวผมขอกินข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรีวิวบรรยากาศค่ำคืนที่แคมป์นี้นะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง ผมว่าโอเคเลยนะครับ มีไฟไม่มืด ก็สวยใช้ได้นะครับ ตอนนี้มีลูกสมุนสองตัวนะครับ <laughs> ตัวหนึ่งเจ้าใส <laughs> มานั่งจ้องกินหมูอยู่ตรงนี้ <laughs> หิวเหรอ หิวเหรอ ตัวเล็ก หึ ไม่หิวหรอกมั้ง มากวนเฉยๆ หึ ไอ้นี่ด้วย ไอ้ ไอ้เปียก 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 ทำอะไรเปียก เฮ้ย อย่านา อย่านา ของกิน ไม่นา ผมเก็บของกินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรง จุดก่อไฟ จุดก่อไฟตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา พาเดินดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนโซนสังสรรค์กันนะครับ ล้อมวงก่อกองไฟ เขาก็ติดแสงไฟสวยงามเลย ตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้จะมีสระนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีน้ำเนาะ เขาก็กำลังปรับปรุงแล้วก็ต่อเติมด้วยนะครับสำหรับที่นี่ มีสายชาร์จมานี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ปลั๊ก มีปลั๊กให้นะครับ อันนี้ไฟ เนี่ยครับ เสียบชาร์จโทรศัพท์ชาร์จแบตสบาย มีหลายที่นะครับ อ่า เดี๋ยวจุดต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำ ตรงนี้เปิดมาตรงนี้เป็นส้วม อันนี้มี ฝักบัว อันนี้มีทำน้ำอุ่นน้ำเย็นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างมือนะครับ แล้วก็ ซิงค์ล้างจาน เมื่อกี้ผมก็มาล้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโถฉี่ของผู้ชาย ตรงนี้ก็กางได้อีกเต็นท์หนึ่งนะครับ แต่ผมเอารถมาจอดไว้นะ มีหลังคานะครับ ให้รถมันหลบน้ำค้างมั่งนะครับ เดี๋ยวรถเป็นหวัด ตรงนี้ผมกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ เก้าอี้ เอามาแล้วก็กางตั้งไว้เฉยๆ อันนี้ผมเก็บของไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าโซนนี้ผมเหมาคนเดียวนะครับ คนอื่นๆเข้ามาเป็นครอบครัวครับ เขาจะอยู่โซนทางนู้นกัน เนี่ยทางนู้น นะครับ ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะเนี่ย ลานเนี่ย ลานสีเขียวนะครับ เขากำลังต่อเติมมันอยู่นะครับ ไฟฟ้าเพียงพอนะครับ ผมบอกเลยที่นี่ไฟฟ้าเพียงพอ นี่มี ปลั๊กให้เสียบ ไฟเยอะมากครับ ทำแบบเหลือเฟือเลย มีเป็นบ้านพักด้วยนะครับ แบบนั้นเลย หลังละ สองพันสี่ร้อย นะครับ ถ้ามาหกคนก็ตกกันคนละสี่ร้อยเอง มีปิ้งย่างอะไรด้วยนะครับ ผมว่าโอเคนะ เนี่ย ตรงนี้ก็กางได้นะครับ ตรงนี้คาดว่าเขาน่าจะ ทำเป็นหลังคาเนาะ กันฝนกันน้ำค้างอะไรเงี้ยเนี่ย มีบ้านหลายหลังนะครับ เจ้าของลานใจดีนะครับ น่ารักเป็นกันเอง คุยง่าย ห้องน้ำมีทางนู้นอีกสี่ห้องนะครับเนี่ยตรงที่เขานั่งกันนะครับ ก็ห้องน้ำเพียงพอไฟเพียงพอนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาแล้วนะครับ บริเวณรอบๆข้างนอกอ่ะจะมืดมากเลยนะครับ มืดมากตอนผมขับรถเข้ามาก็คือมืดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เขาติดไฟสว่างสวยดีนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยวิวบรรยากาศอ่ะมันสู้ที่อื่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าเจ้าของสถานที่ก็แก้เกมโดยการติดไฟให้สวยงามนะครับ ยังไงกลางคืนมันก็ไม่เห็นวิวอะไรอยู่แล้วล่ะ ผมว่าติดไฟอย่างนี้ก็โอเคนะครับ ที่นี่นะครับ อุ่นฟ้าอิงดาวแคมป์ครับผม สวัสดียามเช้าครับทุกคน เช้านี้อากาศ สิบแปด องศา กำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิวที่ผาลักสลัดไดนะครับ ทางขึ้นค่อนข้างชัน พอดีมันอยู่ห่างจากนี่แค่ สอง กิโล เดี๋ยวผมพาไปดูกันบรรยากาศตอนเช้าที่ผาลักสลัดไดครับผมผารักสลัดไดจะเป็นจุดชมวิวเล็กๆนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นป่า ด้านขวาก็จะเป็นลานเล็กๆประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แต่ว่าบรรยากาศดีนะครับผมขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้จนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ